กำลังว่าจะไปทุ่งนาลุงใน FC ทุกท่านนะ เดี๋ยวเราจะ ลองโทร หาเจ้าของพัสดุอันนี้อีกครั้งหนึ่งใน FC ทุกท่านว่า เขาจะรับสายไหมหรือ เขาจะมารับของของเขาคืนไหม นะครับเรายังไม่ได้แกะใน FC ทุกท่านนะ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเขารู้ว่าเป็นบริษัทอะไร
อาจารย์สมอนโคอยู่เด็กกระโดดนะ
นี่นะ FC ทุกท่านนะ ก็เป็นกล่องพัสดุที่
ไม่จะปื้เสียงเลยอ่ะ อันลุยได้
เดี๋ยวเราจะลองโทรหา เจ้าของเขาดู นะครับ เมื่อขากล้องตัวพี่เดี๋ยวอีกเชื้อขากล้องตัวพี่ไหม อ๋อไหนเดี๋ยว
ที่ราคากล่องละ
เราลองโทรหาเขาอีกทีนึงว่าเขาจะมา รับไหมถ้าเขาจะมารับเราจะได้ถือไปด้วยที่ทุ่งนาลุงไปเลยให้เขามารับที่นั่นนะ ทำไมไม่รับสายเนาะ โอ้ไม่รับสาย
มาทางนี้มาทางนี้เร็วลงมานี่เลย
ไม่รับสายเลย FC ทุกท่านนะ
ไปนั่งนอกไปนั่งนอก
แปลกดีเนาะ ไม่รับสาย
มองเขาเลย
ดูไปอีกครั้ง ถ้าไม่รับสายสายนี้ก็
กันนายแบตเตอรี่เขากีตาร์แบตจุดเลย
เขาไม่รับสายนะ FC ท่านนะ ก็เดี๋ยวฝากแม่ปุ้ยเอาไว้แล้วกันเผื่อเขากลับมาเอานะ ผมก็ไม่รู้จะฝากเอาไว้กับใครนะ คือประเด็นเขาส่งของมาผิดนะบ้านเลขที่มันเหมือนกันนะ141นะ FC แต่ว่าอันนี้มันเป็นบ้านกุดเรือคำนะ กล่องพัสดุส่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่า
ตะรวยมันโทรจบแฟดอะไรไปอีก
สลัวมืออะไรล่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไงนะ ก็ไว้นี่แหละเดี๋ยวเผื่อเขามาเอาคืนนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกท่าน นะสรุปก็คือโทรหาเจ้าของกล่องนี้ไม่ติดนะฮะไม่มีใครรับสายนะ ไม่มีใครรับสาย สมแล้วล่ะที่เขาส่งผิดนะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่รับสายนี่เองนะ เอา โอเคทุกท่านนะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ